เคยสงสัยไหมว่าทำไม Kendrick และ Drake ถึงมีปัญหากัน ความขัดแย้งนี้เริ่มต้นจากอะไร และทำไมมันถึงกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่พูดถึงมากที่สุดในวงการ HipHop การทะเลาะระหว่าง Kendrick และ Drake เริ่มต้นจากการที่ Kendrick ปล่อยเพลง Control ในปี 2013 ซึ่งในเพลงนี้เขาได้ท้าทายแรปเปอร์คนอื่นๆ หลังจากนั้น Drake ก็ปล่อยเพลง The Ride และ 5 AM in Toronto ซึ่งมีการตอบโต้ Kendrick และสื่อถึงความขัดแย้งในเนื้อเพลง แต่ความขัดแย้งนี้ไม่ได้หยุดลงแค่ในปี 2013 ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป แต่ในปี 2023 ทั้งสองยังคงเป็นศัตรูที่ไม่ยอมแพ้ ล่าสุด Kendrick ปล่อยเพลง Not Like Us ที่ท้าทายแรปเปอร์รุ่นใหม่ และยังคงรักษาความยิ่งใหญ่ในวงการ HipHop เพลงนี้พูดถึงความแตกต่างระหว่างรุ่น และการที่เขามองว่าคนในวงการบางคนไม่สามารถเทียบเท่ากับเขาได้ทำให้หลายคนมองว่าเพลงนี้อาจเป็นการตอบกลับ Drake และแรปเปอร์คนอื่น ๆ ที่เคยท้าทายเขามาก่อน หลังจากที่ Kendrick ปล่อยเพลง Not Like Us มาท้าทายวงการในปีนี้ คุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง จะมีการปลองดองกันในที่สุด หรือจะยังคงทะเลาะกันต่อไป คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ